ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ของการท่องเที่ยว นางฐาปนีย์เกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ประกาศวิสัยทัศน์ชัดเจน พาประเทศไทยสู่ Premium Destination แห่งเอเชีย หัวใจสำคัญคือการสร้าง Healing Destination จุดหมายแห่งการเยียวยาทั้งกายและใจ ผ่านเส้นทาง Healing Trails ที่เชื่อมโยงวัด โยคะ สปา สมุนไพร และธรรมชาติ เพื่อคุณค่าที่เงินซื้อไม่ได้ ขณะเดียวกัน ททท เดินหน้ากลยุทธ์ หยุดสุขต้องเที่ยวไทย พลิกกำลังซื้อให้อยู่ในประเทศ สร้างเส้นทางท่องเที่ยวข้ามภาค กระจายรายได้สู่ทุกจังหวัด พร้อมผลักดัน Smart Tourism และ Digital Infrastructure ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูล สร้างระบบท่องเที่ยวอัจฉริยะ ทำการตลาดตรงใจ และบริหารจัดการนักท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน นี่คือเส้นทางสู่อนาคตที่ประเทศไทยจะเป็นบ้านหลังที่สองของ Digital Nomads เป็น Healing Destination ของผู้คนทั่วโลก และเป็นจุดหมายที่เต็มไปด้วย คุณภาพ คุณค่า และความยั่งยืน